ระบบบ้านสมาร์ทโฮม รถยนต์ไร้คนขับ ร้านค้าอัตโนมัติ และผู้ช่วยอัจฉริยะบนสมาร์ทโฟน ล้วนเป็นความก้าวหน้าทาง AI หรือปัญญาประดิษฐ์ ที่เข้ามาเป็นตัวช่วยในชีวิตประจำวันของมนุษย์มากขึ้น แม้เป็นเทคโนโลยีใหม่ที่ทั้งโลกจับตามอง แต่ขณะเดียวกันก็เป็นสิ่งที่ก่อให้เกิดความกังวล
ในวันที่โลกเริ่มมีรถยนต์ไร้คนขับออกมาวิ่งบนถนน ตามโรงพยาบาลเริ่มใช้ AI ช่วยวินิจฉัยโรคแทนแพทย์ รวมถึงยังมี AI ที่เป็นผู้ตัดสินใจอนุมัติเงินกู้ว่าผ่านหรือไม่ผ่านอีกต่างหาก ตรงนี้เป็นคำถามที่ใกล้ตัวมากกว่าที่คิดนะคะ ว่าเมื่อวิวัฒนาการของ AI นั้นยากเกินจะควบคุม การเสนอร่างกฎหมายจริยธรรมเพื่อป้องกันปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคต จึงเป็นเรื่องที่สำคัญทีเดียวค่ะ
ความรับผิดชอบในการกระทำที่เกิดจากบุคคลอิเล็กทรอนิกส์จะกลายเป็นประเด็นทางจริยธรรม หากระบบที่ทำงานและตัดสินใจด้วยตัวเองเกิดความผิดพลาดหรือละเมิดสิทธิส่วนบุคคล จึงต้องมีกฎหมายควบคุมหรือที่เรียกว่าจริยธรรมประดิษฐ์ Artificial Ethics ที่ช่วยให้ AI ใช้ความเป็นเหตุเป็นผลในการตัดสินใจ โดยเฉพาะภายใต้สถานการณ์ที่มีความขัดแย้งทางจริยธรรม
มันมีการเข้าถึงข้อมูลของเรามากขึ้นเรื่อยๆ อัลกอริทึมเนี่ยมันก็เอาไปใช้ในลักษณะที่เราไม่สามารถอธิบายได้ อาจจะก่อให้เกิดการเลือกปฏิบัติในหลายรูปแบบ ใครที่มีข้อมูลมากกว่าจะมีความได้เปรียบในการแข่งขันแน่นอน รวมไปถึงรัฐไหนก็ตามที่ไม่มีธรรมาภิบาล สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือรัฐจะใช้เทคโนโลยีเหล่านี้เข้ามาสอดส่องภาคประชาชน ฝรั่งเศสเนี่ยเขาออกเรื่องที่มาคุ้มครองภาคประชาชนก่อน เพราะเป็นเรื่องจำเป็น พอคุ้มครองตรงนี้ดีแล้วเขาก็พูดถึงเรื่องภาคเอกชนที่พัฒนา AI คุณต้องอธิบายให้ได้นะว่าลักษณะรูปแบบที่คุณทำอัลกอริทึมขึ้นมาเนี่ยมันเป็นยังไงมันส่งผล output ออกไปยังไงเมื่อข้อมูลเนี่ยใส่เข้าไป ไม่ใช่ว่าพอถึงเวลาเกิดปัญหาปุ๊บหาคนรับผิดไม่ได้
ขณะนี้ประเทศในแถบตะวันตกอย่างสหรัฐอเมริกาเพิ่งจะประกาศว่ากำลังดำเนินการพิจารณาร่างกฎหมายที่จะมาดูแลเรื่อง AI ภายใต้ชื่อ A Bill of Rights for an Automated Society ในขณะที่สหภาพยุโรปนำหน้าไปก่อนด้วยข้อกำหนด Artificial Intelligence Act หรือ AIA เมื่อกลางปีที่ผ่านมาส่วนสภาประชาชนแห่งมหานครเซินเจิ้นสาธารณรัฐประชาชนจีนก็ได้เตรียมออกร่างกฎหมายในลักษณะนี้เช่นกัน หากสำหรับประเทศไทยยังคงต้องพิจารณาให้ถี่ถ้วนทั้งข้อดีและข้อเสีย
กฎหมายอะไรก็ตามเนี่ยถ้าเป็นเรื่องอื่นก็ยังเฉยๆแต่ถ้าเป็นกฎหมายเกี่ยวกับเทคโนโลยีมันยังทำไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดเทคโนโลยีมันยังมีการพัฒนาอย่างรวดเร็วหลายเรื่องถ้าออกมาเป็นกฎหมายที่เป็นลายลักษณ์อักษรอาจจะไม่ทันด้วยซ้ำไปหมายถึงว่าพอออกมาปุ๊บเทคโนโลยีเปลี่ยนอีกละอย่างตอนนี้เราพูดถึงเรื่อง singularity การพัฒนาไปสู่การเชื่อมต่อระบบประสาทสิทธิในการเข้าถึงระบบประสาทถ้าออกมาไม่ดีจะมีปัญหามากกว่าการออกเป็น soft law หรือว่าแนวปฏิบัติ กฎหมายต่างๆเหล่านี้กลายเป็นตัวชะลอการพัฒนาทางเทคโนโลยีในประเทศการพัฒนาคนของเราในประเทศด้วยซ้ำไปเขาเรียกว่ามี2มุมที่ต้องดูให้ละเอียดไม่ใช่ว่าเฮ้ยเขามีเราต้องมีทันที
ตามระเบียบของประเทศมหาอำนาจเจ้าของนวัตกรรมทำให้ในอนาคตเลี่ยงไม่พ้นที่ไทยต้องออกร่างกฎหมายควบคุมเบื้องต้น สิ่งสำคัญคือการ balance น้ำหนักให้กฎหมายไม่ฉุดรั้ง เทคโนโลยีไม่ล้ำเส้น จนจริยธรรมตามไม่ทัน ชุดา ลิมกมลธรรม ThaiPBS รายงาน